สวัสดีค่ะ วันนี้มาร่วมทำบุญกันนะคะ วันที่ 17 ตุลาคมราหูย้าย เรามาปล่อยปลานะคะ 112 ตัวนะคะ เป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยในช่วงที่ราหูย้ายนะคะ ขอให้น้องปลานะคะ ไปมีชีวิตที่อิสระ เจอแต่ความสุขนะคะ สมหวังราบรื่น ไปกับสายน้ำ ไปกับแม่น้ำ มีชีวิตที่อิสระสมหวังนะคะ 112 ตัวนะคะ เลขดีมากนะคะ เป็นการสะเดาะเคราะห์เกี่ยวกับราหูนะคะ ทุกคนที่ร่วมบุญมานะคะ ขอให้รับบุญกันทุกคนนะคะ เงินที่ร่วมทำบุญนะคะ ก็จะเป็นของแม่หมอแล้วก็เพื่อนๆร่วมกันนะคะ ส่วนของแม่หมอจะดึงมาส่วนหนึ่งของลูกดวงที่มาทำบุญด้วยนะ ที่มาดูดวงนะคะ ก็จะดึงส่วนหนึ่งมา ขอให้ทุกคนหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดเวรหมดกรรมนะคะ กรรมใดที่แม่หมอได้ดูดวงไป ก็อย่ามีเวรกรรมต่อกันนะคะ ขอให้ไหลไปกับแม่น้ำสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่ของเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็คุณป้าคุณน้าทุกๆคนนะคะ ที่สละเวลามาเป็นสะพานบุญนำเงินที่เราร่วมกันบริจาคนะคะ ไปซื้อปลาหน้าเขียงจากที่ตลาดนะคะ ก็คงไปเหมามานะคะ แต่ละร้านให้ได้ครบ 112 ตัวพร้อมกับขนมปังนะคะ ดูมีขนมปังเพียบเลยนะคะ เอามาให้อาหารปลานะคะ จะได้เราปล่อยปลาแล้วนะคะ ไปแล้วก็ต้องมีของกินไปด้วยนะคะ ไปแล้วต้องกินดีอยู่ดีค่ะ เหมือนกัน เราก็จะต้องมีชีวิตที่อิสระและมีกิน มีใช้ มีทำบุญ มีเก็บเงินไม่ขาดมือนะคะ โอ้ยบายบายนะน้องปลา ขอให้มีชีวิตรอด ปลอดภัยนะคะ คุณแม่ป้าป้าน้านาสนุกสนานเลย สวยเชียว ให้อาหารปลากันนะคะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ อยากจะไปปล่อยด้วยเลย <laughs> สาธุนะคะ นี่คือปลาทั้งหมดกับขนมปังนะคะ เยอะมากเลย ขอบคุณ คุณแม่ คุณป้าคุณน้าจริงๆนะคะ ที่ลำบากไปจัดสรรหามาให้นะคะ แล้วก็ มีน้องๆมาขอขนมปัง แล้วก็บริจาคทานนะคะ ทำบุญลงศพ ปล่อยโค ปล่อย ร่วมปล่อยโคกระบือด้วยนะคะ สัตว์ใหญ่นี่คือถวายสังฆทานด้วยนะคะ แล้วก็มีอาหารน้ำ ถวายสังฆทานนะคะ สาธุทุกคนนะคะ บุญใดที่ทำนี้นะคะ แม่หมอเปิดไพ่ได้ท้าวเวสสุวรรณเทพจันทร์แล้วก็พระอังคารนะคะ บุญที่ทำในวันนี้นะคะ จะส่งผลให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองมั่นคงถาวรในชีวิตนะคะ มีจิตใจที่มีเมตตากรุณา มีจิตใจผ่องใส มีสง่าราศีนะคะ ทั้งข้างในและข้างนอกนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ สิ่งที่คุณทำมุ่งมั่น ขอให้ คือ มันเลยแล้วแม่หมออ่านไม่ทันแล้วว่าแม่หมอเขียนอะไรไปบ้างนะคะ คือสิ่งที่คุณทำมุ่งมั่นปรารถนานะคะ มันจะสำเร็จผลเกินความคาดหมายทุกประการนะคะ ก็สาธุอนุโมทนาบุญนะคะ สาธุสาธุ ขอให้บุญนี้ส่งผลทุกๆท่าน ถึงแม้แต่คนที่ไม่ได้ร่วมเงิน มีใจก็ได้รับบุญนะคะ สาธุสาธุสาธุ